สวัสดีค่ะคุณผู้ชม น้องจริยาสิริวิไลค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมหาพาเพลินค่ะ รายการสาระบันเทิงคดีที่จะนำทุกท่านไปพบกับเรื่องราวเกี่ยวกับศิลปะและวัฒนธรรมค่ะ สวัสดีค่ะพี่มหา
สวัสดีครับน้อง
ว้าววันนี้หน้าตาสดชื่นเชียว
ครับผมอากาศดีครับฝนฟ้าตก ต้องตามฤดูกาล
ค่ะพี่มหาคะวันนี้จะพาเราไปพบกับเรื่องราวดีๆอะไรบ้าง
ครับผม ก็ คนเรามันต้องมีรสนิยม
ค่ะ
มันต้องมีการสนใจในศิลปะเขาบอกว่าคนบ้าเท่านั้นที่ไม่รู้จักเรื่องศิลปะ
ค่ะ
ท่านอังคารกัลยาณพงศ์เคยเขียนว่าใครดูหมิ่นศิลปะอนารยสถุนสกุลสัตว์
ค่ะ
ศิลปะเนี่ยเป็นเรื่องละเอียดอ่อนสื่อถึงความเป็นธรรมชาติดูแล้วอลังการนี่สไตล์แบบใคร
อืม ค่ะ
เฉลิมชัยโฆสิตพิพัฒน์ถ้าเราไปดูภาพอาจารย์เฉลิมชัยจะออกท่าทางมาเคยไปดูนิทรรศการภาพบ้างไหมเขาแสดงภาพเยอะแยะเลยในประเทศไทย
เอ่ อ นิทรรศการภาพเหรอคะ เคยค่ะ แต่ว่าจะเป็นพวกภาพถ่ายแล้วก็ภาพวาดค่ะ
อ๋อภาพถ่ายภาพวาดภาพเขียนใช่ไหม
ค่ะ ใช่
มันมีหลายอย่างการแสดงบางคนก็แสดงประติมากรรมปูนปั้นรูปนูนสูงนูนต่ำใช่ไหมอนุสาวรีย์หรือว่าภาพถ่ายแล้วก็มีอีกภาพประเภทหนึ่งเขาเรียกว่าภาพพิมพ์
ค่ะ ค่ะ ภาพพิมพ์เป็นยังไงคะพี่มหา
ก็คือเป็นภาพแกะสลักก่อน จากพื้นกระดานไม้แกะสลักเป็นรูปต่างๆแล้วก็เอาสีลงทาแล้วก็เอากระดาษ
ค่ะ
แท่นลงมาพิมพ์เป็นภาพ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันเป็นศิลปะที่ค่อนข้างจะละเอียดอ่อน
อื
แล้วก็มีคนทำไม่มากนักในประเทศไทยเพราะว่าคนที่รีดสีเนี่ย
ม ค่ะ
น้ำหนักมือจะต้องพอดี เขาเรียกว่าภาพแกะสลักไม้
ค่ะ อื
มี
ม
คนทำอยู่แต่ว่ามีที่ทำเยอะๆเนี่ยน้อยมากในประเทศไทย
โอ้แล้วถ้าอย่างนั้นมีใครที่เป็นครูเป็นอาจารย์ทางด้านนี้บ้างไหมคะ
ทุกคนที่เรียนมหาลัยเกี่ยวกับเรื่องงานศิลปะเนี่ยก็ได้เรียนวิธีแกะพวกนี้หมดแหละแต่ว่า
ค่ะ
ทุกคนก็จะไปเล่นเขียนสีน้ำบ้างใช่ไหมเขียนสีน้ำมันบ้างสีชอล์กสีฝุ่นก็แล้วแต่หรือบางคนจะถนัดเรื่องงานประติมากรรมปูนปั้น
ค่ะ
สื่อภาพให้เห็นลักษณะต่างๆลวดลายต่างๆแต่ว่ามีศิลปินรุ่นใหญ่
ค่ะ
เป็นครูบาอาจารย์ในมหาลัยด้วยแหละแล้วก็ทำงานศิลปะหลายแขนงแต่ว่างานที่โดดเด่นของแกจริงๆเนี่ยก็คืองานภาพพิมพ์หรือภาพแกะลาย้ไม้เนี่ยคืออาจารย์ประพันธ์ศรีสุตตา
โอ ค่ะ ท่านมีผลงานมีประวัติยังไงคะบ้างคะพี่มหา
มีการแสดงภาพบ่อยมากอาจารย์ประพันธ์ทุกวันนี้ก็ยังทำงานเป็นคนที่วัย 70 แล้วนะแต่ก็ยังขยันทำงานมีการแสดงภาพอยู่อย่างต่อเนื่องเขียนหนังสือด้วยเขียนเรื่องบทความเกี่ยวกับงานศิลปะก็เขียนเขียนกลอนก็เขียนท่านเป็นคนลำพูน
ค่ะ อืม ค่ะ
อาจารย์ประพันธ์เนี่ยเป็นอดีตอาจารย์อยู่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒหรือมศวประสานมิตร
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ยังทำงานศิลปะอย่างต่อเนื่องมีภาพเขียนที่เป็นภาพสีน้ำมันก็มี แต่ที่โดดเด่นของแกก็คือภาพแกะลายไม้เนี่ยจะพูดถึงเรื่องวิถีชีวิตผู้คนเกี่ยวกับชาวนาฤดูเกี่ยวข้าวอะไรต่างๆเป็นภาพที่สวยแต่เป็นภาพขาวดำนะเพราะว่าภาพแกะลายไม้นี่ก็คือ
อืม ค่ะ อ๋อ
มันเป็นแกเป็นคนประยุกต์จากของฝรั่งเขาจะใช้ไม้เป็นแผ่นใหญ่ๆแกก็ใช้ไม้ลักษณะเหมือนกับ
ค่ะ
ไม้กระดานที่มันรอง เวลาเราเขียนรูปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้
อ๋อค่ะ
ซิลเนี่ยแกะลวดลายต่างๆพอเสร็จออกมาเป็นรูปเป็นร่างก็เอาสีลง
แกะลงไป อ๋อ โหยากน่าดูเลย
พอสีลงแล้วก็เอากระดาษมาทาบทีเนี้ย
ค่ะ
แล้วก็ใส่กรอบ
อื
รูปก็ราคาหลักแสนหลักหมื่น
ม ราคาสูงอยู่เหมือนกันนะคะ
ใช่ใช่ที่พิพิธภัณฑ์สิงคโปร์เขายังเคยเอาไปแสดงแล้วก็บางภาพก็จะทำไว้เยอะมากเลยมากกว่าเป็นร้อยๆภาพ
อื
เคยไปแสดงครั้งใหญ่ที่สุดอยู่ที่มหาลัยศิลปากรเมื่อปีที่แล้ว
ม ค่ะ
ก็มีคนไปดูไปสนใจซื้อ ภาพถ่ายพวกนี้เอาไปใช้ประดับเป็นรสนิยมส่วนตัวเศรษฐีบางคนถึงยอมซื้อรูปภาพเนี่ยบางภาพศิลปินบางคนเนี่ยขายรูปรูปหนึ่งเนี่ยอยู่ได้เป็นปี
อ๋อ โอ
บางภาพราคาเป็นแสน
้ ค่ะ
ยังไม่พูดถึ
มีราคาสูง
งราคาภาพของฝรั่งนะฝรั่งบางคนเขาประมูลซื้อในราคาเป็นสิบสิบล้านก็มี
อืมคนที่เขามีรสนิยมเสพพวกเขาเรียกว่าอะไร ความงามทางสายตาพวก
ใช่
จิตรกรรมภาพวาดรวมถึง ผลงานทางด้านอื่นๆด้วย
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าภาพงานศิลปะเนี่ยศิลปะเป็นความง่ายงาม ที่สื่อออกมาจิตใจคือมีความเรียบง่ายบางครั้งมีความสลับซับซ้อนต้องอธิบายกันหลายชั้นถ้าเป็นอาจารย์เฉลิมชัยก็จะออกท่าทาง
ง่ายงาม อา ค่ะ
acting ภาพมันต้องมีอลังการเล่นเส้นสีสีของภาพดูความยิ่งใหญ่ของภาพมันซ่อนอะไรอย่างนี้คือลักษณะ
ค่ะ
เฉลิมชัยอาจจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าถ้าไปดูภาพของอีกคนหนึ่งอย่างอาจารย์ถวัลย์ดัชนีอาจารย์ถวัลย์ก็จะเน้นสีดำล้วนๆเน้นความน่ากลัวเน้น
ค่ะ อืม ค่ะ
กับชีวิตวิญญาณหรืออาจารย์ประเทืองเอ็มเจริญคนพวกนี้อาจารย์ประเทืองเอ็มเจริญจางแซ่ตั้งคนพวกนี้ไม่ได้เรียนศิลปะโดยตรงแต่เรียนด้วยตัวเอง ใช่ไหมล่ะอย่างจางแซ่ตั้งแกเล่นวรรณรูปด้วยคือตัวอักษรคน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 และคนและคนและคนที่ป้ายรถเมล์
ค่ะ อืม <chuckles>
คือสื่อความหมายอย่างของพี่ประพันธ์ก็คือแกพูดถึงวิถีชีวิตของคนมีการกำลังแบกกล้า
ค่ะ อืม
แบกข้าวเอาควายไปนา
ค่ะ
ไถนาอะไรเงี้ยเป็นภาพชีวิตภาพชีวิตที่เป็นสามัญชนธรรมดาเรียบง่ายอยู่กับวิถีชีวิตประจำวันอยู่กับ ท้องไร่ท้องนาทุ่งนาป่าเขาอะไรเงี้ยแต่ขณะเดียวกันภาพอย่างอื่นแก มันก็สื่อเชิงสัญลักษณ์เช่นภาพสีน้ำมันภาพเขียนแต่ภาพส่วนใหญ่ก็มันก็กองอยู่ที่บ้านแกอะไรเยอะส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็อยู่ตามของคนที่เขาสนใจซื้อบ้างแล้วก็อาจารย์ก็ยังมีการแสดงภาพกับน้องๆเพื่อนๆ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ตลอดเวลา
อืม โอ้เยอะแยะมากมายเลยนะคะสำหรับผลงานของท่านอาจารย์ประพันธ์ศรีสุตานะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวในช่วงนี้เนี่ยเราพักเรื่องผลงานแล้วก็เรื่องประวัติความเป็นมาของท่านไว้เพียงเท่านี้ก่อนในช่วงหน้านะคะเราจะกลับมาพบแล้วก็กลับมารู้จักท่านอาจารย์ประพันธ์ศรีสุตาให้มากกว่านี้ค่ะอดใจรอเพียงสักครู่เดียวค่ะ
ตั้งแต่ทำเขียนภาพเนี่ยมาแรงบันดาลใจมาจากตรงไหนที่คนอื่นเขาจะใช้ภาพสีอื่นๆแต่ของพี่เล่น ภาพแกะสลักไม้
ในเรื่องภาพพิมพ์ไม้แก่เนี่ยมัน เริ่มมาทำมาตั้งแต่สมัย เรียนอยู่ ประมาณปีหนึ่งปีสอง ที่มหาลัยศิลปากรละ เพราะว่าจริงๆมันไม่ได้มีหลักสูตร การทำภาพพิมพ์ สำหรับไอ้นักศึกษาปีต้นๆนะ แต่ดูเหมือนว่า ปีสี่ปีห้าเนี่ย เขาจะมีการบังคับให้ทำภาพพิมพ์ สมัยนั้นอาจารย์ศิลป์ท่านสอนอยู่ก็คงอาจจะ ให้นักศึกษาได้ผ่อนคลายอะไรบางอย่าง อันนี้เราเป็นเด็กอยู่ปีหนึ่งปีสองเราไปจ้องจ้องมองมองดู รุ่นพี่เขาทำกัน ก็เห็นว่ามันก็ไม่ยากเท่าไหร่ นะ แล้วก็ลองทำ แต่ตอนแรกๆก็ มันไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวอะไรหรอก แต่ประมาณปลายปีสองที่มหาลัยนี่ ส่วนมากปลายปีนี่เขาจะมีการประกวด ศิลปกรรมแห่งชาติ พวกเราปกติก็เรียนหนักอยู่แล้วล่ะ ถึงช่วงนั้นก็อยากจะเป็นศิลปินกับเขามั่งก็เลย อดตาหลับขับตานอนทำงานกลางค่ำกลางคืน แล้วมาส่ง เข้าประกวด อย่างตอนที่ผมอยู่ปีหนึ่งผมก็ส่ง แต่ปรากฏว่าถูกคัดออกหมดไม่ได้แสดงสักรูป พอมาถึงปีสอง เราก็ทำกันอีกอะส่วนมากก็ทำกันนะไม่เข็ดไม่หลาบ พอถึงวาระที่จะมี ใกล้ๆงานศิลปกรรมแห่งชาติก็จะทำมาส่ง แต่เมื่อตอนที่อยู่ปลายปี2เนี่ยอาจจะเป็นเพราะกำลังฝีมือเราแก่กล้าหรือยังไงขึ้นไม่รู้ ผมก็ยังไม่ค่อยเชื่อตัวเองนะตอนนั้น ผมได้รับ คัดเลือก เป็น ได้รับรางวัลนะเขาเรียกว่าเกียรตินิยมเหรียญทองแดง รางวัลที่3ประเภทภาพพิมพ์ ผมเห็นว่าภาพพิมพ์ของประเทศไทยที่ ออกไปเผยแพร่ให้สายตาชาวโลกเห็น รุ่นแรกๆอะ ที่เยอะที่สุดก็คือภาพที่เด็กแถวท่าเตียนนะ ไปถู ภาพจาก ชุดรามเกียรติ์ ที่อยู่รอบ พระอุโบสถ วัดโพ ซึ่งอาจารย์ใจเป็นแม่กอง ในการสร้างครั้งนั้นนะ ปกติไอ้วัดโพนี่เราก็เข้าเข้าออกออกเป็นประจำอยู่แล้วล่ะนักเรียนศิลปะ ไปลอกนั่นลอกนี่ทำนั่นทำนี่ วันหนึ่งผมก็เลยไปนับดู ว่าแผ่นหินชนวนที่อยู่รอบพระอุโบสถมันมีกี่แผ่น มันมีกี่ดีไซน์ นับได้มีอยู่90ชิ้น ผมก็เลยคิดว่าผมจะเอาชนะอาจารย์ใจซะหน่อย ผมก็ลุยทำได้ ประมาณ100 กว่าชิ้นเห็นจะได้นะแล้วผมก็คิดว่าผมจะหยุดละ เพราะว่า เราเรียนจิตรกรรมมาเราก็อยากเขียนสีเขียนอะไรเงี้ย มันสนุก แต่ภาพพิมพ์นี่เราก็มาทำภาพพิมพ์แบบเทคนิคง่ายๆแค่ขาวดำมันก็ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ แต่แล้วก็ปรากฏว่าเอามาแสดง มันก็ขายได้ ก็ได้เงินมาจำนวนหนึ่งนะ ผมก็ลองไปสิงคโปร์ไปมาเล ไปแสดงที่โน่น คือก่อนที่จะไปสิงคโปร์เนี่ยผมเคยสมัครทุน ไปเยอรมันทิ้งไว้ไง มันก็เกือบ2 ปีแล้วผมก็คิดว่าผมไม่ได้แล้วแหละ พอกลับจากญี่ปุ่นมา สักพักเดียว ก็มีจดหมายมาจากสถานทูตเยอรมัน แรกก็คิดว่าเขาคงเชิญไปงานเลี้ยงอะไรประมาณนั้น พออ่านดูเขาก็บอกว่าผมได้ทุน นะ จะต้องเดินทางไปเยอรมัน จากนั้นผมก็เลย ไปต่างประเทศ แต่ถ้าพูดถึงในแง่การทำงานนะ ช่วงนั้นการแกะไม้เนี่ยมันก็ยังมันอยู่ยังสนุกอยู่ แต่แล้วพอตอนไปอยู่เยอรมันมันไม่ได้ทำ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการทำงานผลงานที่ผ่านมารวมถึงทิศทางการสร้างสรรค์ผลงานในอนาคตของท่านอาจารย์ประพันธ์ศรีสุตา
ครับก็คือถ้าเกิดจำคำพูดอาจารย์ศิลป์พีระศรีมาพูดเนี่ยอาจารย์ศิลป์จะบอกว่าชีวิตสั้นศิลปะยืนยาวเพราะฉะนั้นคนที่ทำงานแม้ว่าจะตั้งแต่วัยหนุ่มฉกรรจ์20
ค่ะ
ต้นๆเนี่ยจนมาถึงปัจจุบันก็คืออายุ 70 กว่าเนี่ยก็ยังทำงานต่อเนื่องและงานก็ยังมีพลัง
อืม
ดูเหมือนการสั่งสมความรู้ที่ทำมาตลอดชีวิตมันทำให้งานดูมีพลังและสื่อความหมายและคงความเป็นอมตะอยู่ได้โดยเนื้องานโดยไม่ใช่ที่ว่าคนต้องยืน PR ตัวเองอยู่ตลอดเวลาแต่ว่างานมันยืนอยู่บนเวทีได้ตลอด
ค่ะ ค่ะอย่างที่พี่มหาได้พูดนะคะว่าศิลปะคือความเป็นอมตะ อืมและค่ะสำหรับวันนี้นะคะน้องจริยาศิริวิไลและพี่มหาสุรารินกับรายการมหาพาเพลินทางช่อง Thaiphirom คงต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ